ไงลูก ว่าไงครับ มามาแม่แม่มะละกอดีกว่าพ่อป้อนมา พ่อป้อนแม่แม่มะละกอนะมาครับมา อ่าแม่แม่มะละกอก่อนนะ อ่ะแม่แม่มะละกอ แม่แม่ก่อนเอออร่อย อืม อืมเด็กเก่งเด็กเก่ง วายปากเปิดเลย เอาอีกเปล่าเอาอีกเปล่า เอาอีกไหมครับ มาไม้ไม้พ่อป้อนนะ ไม้ครับ ไม้ แม่แม่มะละกอนะ เอาไปเก็บอะไรกินอะ ไม้ครับมองกล้องลูก ไม้มองกล้องหน่อยเร็ว กินข้าวโทรศัพท์แม่หนูจะเอาไปไหน เอามาพ่อขอพ่อขอนะครับพ่อขอนะ พ่อขอไม้ครับพ่อขอลูกพ่อขอลูก พ่อขอนะครับ กินมะละกอดีกว่ามา มาพ่อป้อนมะละกอเร็ว ไม้ มาไม้พ่อป้อนมะละกอเร็ว ไม้ครับเดี๋ยวพ่อป้อนมา แมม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 ก่อน แมมแมมมะละกอก่อนเร็ว แมมแมมมะละกอ อ่ะ อาปากก่อนอาปากเร็ว <laughs> แมมแมมมะละกอเร็ว แมมแมมมะละกอครับลูก อืมหมา